สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับแอนป้อมนะครับ สวัสดีปองสงกรานต์ วันนี้ผมจะมารีวิว extension ชื่อ Revit Viewer นะ ซึ่งผมพัฒนาขึ้นมาเองด้วย เอ ไอ นะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ Revit นะ อยู่แล้วก็อยากส่งเข้ามาให้กับโปรแกรม SketchUp นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า SketchUp เนี่ยมีเวอร์ชันที่เรียกว่า Studio สามารถ import ไฟล์ Revit ได้นะครับ ไปที่ไฟล์นะ แล้ว import เลย ไม่ต้องแปลงเป็น ไอ เอฟ ซี นะ ไม่ต้องแปลงเป็น ทู ดี แคด นะครับ ไม่ใช่ ทู ดี แคด ทรี ดี AutoCAD นะครับ ไม่ต้องนะครับ import เข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อกด import ปุ๊บเข้ามาเนี่ย โปรแกรม SketchUp เนี่ยมันจะเอาตัว category name นะครับ ให้กลายเป็น tags แล้วก็เอาตัว family กับตัว type ไอ ดี มาเรียงกันแบบนี้นะครับ เป็นชื่อ definition ด้วยวิธีการแบบนี้ครับ ผมก็เลยไปเขียนนะครับ โปรแกรมขึ้นมากดตัว Revit Viewer นะ จึ๊บ จากนั้นกดคำสั่ง refresh นะ refresh เร็วๆเลยนะครับ ไม่ยากนะ refresh นะครับ ห้ามกดโหลดภาพนะ มันหนักมากนะครับ หนักเครื่องมาก เพราะว่าบางที object มีหลายตัวนะครับ Revit เนี่ยมันคือหน้าต่างแต่ละบานเนี่ยมันคนละตัวกันเลย มี ไอ ดี ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกตัวมันต่างกันหมดเลย อ่ะ กด refresh ครับ ผมทำ progress bar ไว้ด้วยนะ เพื่อจะให้ทุกคนเห็นนะ บางทีไฟล์มันใหญ่มากนะครับ ก็ดูแล้วกันว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ ไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวผมแถมให้ด้วยแล้วกัน นี่เป็น example นะครับ ที่ผมโหลดมา มันฟรีครับ โอเค จากนั้นมันก็จะมีเนี่ยครับ ข้อมูลทั้งหมด อ่ะ กดคำสั่งย่อก่อน ตรงนี้ย่อนะ ก็จะเห็นตรงนี้จะเห็น family wall ปุ๊บ เห็นไหมครับ ผมทำให้มีตัว เราฝั่งเป็นตัวไกด์นะครับ ตัวสีเทาเนี่ยบังไว้นะ เพื่อจะให้เห็นด้วยนะครับ นะ ก็ medium heavy มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครต้องการเห็นนะครับ มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ก็ door เห็นไหมครับ เช็คได้เลยนี่ ถ้าเห็นต้องการจางก็กดตัวนี้ครับ light ถ้าไม่ต้องการเห็นก็ปิดไปเลยนะครับ light อ่า จากนั้นมานะครับ ก็จะมีเนี่ย plumbing figure นะ floor นะครับ casework นะ เราสามารถตรวจได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยจริงๆ ถ้าต้องการดูหลายตัวครับ ต้องการ wall กับ door wall แล้วก็เลือกสองแถวไว้ เห็นไหมครับ มันก็จะปนกันอย่างนี้ แสดงขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ door อ่ะ โอเค นะครับ เอาละ ก็ ถ้าเราอยากจะเห็น Data อ่ะ เดี๋ยวผมเอา door เดี๋ยวนะครับ ปุ๊บ เราก็สามารถจะกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แสดง ไอ ดี แต่เวลาแสดง ไอ ดี ปุ๊บ มันออกทุกตัวนะครับ ให้เราเข้าไปข้างในนะ select แค่บางตัวพอ นี่ครับ ก็จะมี ไอ ดี อ่า เอาไว้ viewer นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า เครื่องมือตรงนี้เอาไว้ viewer นะครับ ก็จะเห็นตรงนี้ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ย อึ๊บ ปั๊บ นะครับ อ่า ลองตรวจสอบ เอ้ย stair มีอะไรบ้าง stair กด stair เอาเป็นอะไรเดียว เอาเป็น duct แล้วกัน duct อุ้ย ถ้ากด duct ปุ๊บเราจะปิด ไอ ดี นะ อย่าลืมนะ เพราะถ้าเราแสดงปุ๊บเนี่ย แล้วแล้วทั้งหมดเลยนะครับ ปิดก่อนนะ มันจะทุกตัวนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แสดง ไอ ดี อ่า นี่คือท่ออะไร ไอ ดี อะไร เห็นไหมครับ มันก็จะบอกขึ้นมาแบบนี้ นะ มองไป top view ก็ได้ครับเนี่ย เอา present งานหล่อๆนะครับ เนี่ย top view นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย กดได้เลย เออ เอาไว้ดู Data นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ จากนั้นถ้าต้องการที่จะดูทั้งหมด อ่ะ ปิดตรงนี้นะ เรากดคำสั่งแสดงทั้งหมดครับ มันจะกลับมาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง อ่า เรียบร้อยครับ อย่างเงี้ย นี่คือหลักการง่ายๆครับ มันจะแสดงทั้งหมดนะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ ต่อไปครับ ถ้าต้องการดูบางตัวครับ อย่างเช่น ผมต้องการดู นี่ ต้องการดูแค่นี้ อ่า กดคำสั่งนะครับ refresh อีกครั้งหนึ่ง คือเลือกบางตัวที่ต้องการนะครับ กด refresh โปรแกรมแสดงแค่บางตัวครับ จากนั้นมาก็จะเห็นตรงนี้ข้อมูลเห็นไหมครับ จากนั้นถ้าดูภาพครับ กดตรงนี้ภาพ นี่ กดตรงสีเหลืองนะครับ จะเห็นภาพขึ้นมา อ่า แล้วก็เลือกได้ครับ ตรงนี้อยู่ตรงไหน จึ๊บ โอเคไหมครับ ระวังให้ดีนะ อัปเดตรูปภาพทั้งหมดระวังให้ดีนะครับ มันเครื่องหน่วงมากนะ นะครับ ระวังให้ดีนะครับ อ่ะ นี่คือ Revit Viewer นะครับ ในการทำงานครับ ต่อไปนะครับ เราเล่นดูไม่ยากนะ ทุกคนต้องระวังให้ดีนะ เครื่องมันหน่วงมาก คือตอนนี้เรากำลังทำให้ performance มันสูงนะครับ แต่ตอนนี้ให้เราเห็นว่า ตอนนี้เอาแค่นี้พอก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู ถ้าผม อ่ะเดี๋ยวแสดงให้หมดก่อน ถ้าผมตอนนี้นะครับ อยากจะลองทำของตัวเองเป็นโปรแกรม SketchUp ทำได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะ ผม refresh นะครับ อันนี้หายไปนะ อ่ะ โอเค มาดูหลักการครับ เดี๋ยวผมจะลองทำของตัวเอง ซึ่งตอนนี้กำลังยังไม่เสร็จนะ อ่า ทุกคนลองดูนะ ผมทำ Family ของตัวเองนะ ยกอย่างเช่น ผมจะเอา Object มาวาง โอเค อ่ะ จากนั้นผมจะเอาตัวรถยนต์ แล้วก็เอาตัว เอารถมาวางนะ โอเค ก็อันนี้กำลังอัปเดตให้นะครับทุกคน ก็ให้เราปรับมาที่เป็น SketchUp ครับ Revit เนี่ยมันมาเป็น SketchUp นะครับ อ่า จากนั้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราออกคำสั่ง Setup ครับ แล้วเราก็มี Category ครับ เดี๋ยวกำลังทำให้นะ อ่า ผมก็จะเลือกตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Category อะไร เป็นตัว Furniture อ่า โอเค แล้วก็เลือก Family อะไร เป็น อันนี้เป็น Bed อ่า นะครับ type อะไร type เป็น single bed แล้วก็เอาคำสั่ง assign นะครับ หนึ่ง สอง สาม จิ๊บ อ่า ไม่ assign ปุ๊บนะครับ มันก็จะได้เป็นตรงนี้ขึ้นมา จากนั้นเวลากด report นะครับ กด report ตรงนี้ bomb นะครับ กด refresh นะครับ เห็นไหม มันก็จะมีตัวเนี้ยแสดงขึ้นมาให้เรา แล้วสามารถกดดูได้ครับ อ่า อาจจะได้มาผมก็จะเอาตัวอื่น อย่างเช่น ตัวนี้ ผมก็จะเลือก category เป็น furniture นะครับ เลือก family เป็น chair อ่ะสองตัวนี้เลยสองตัวนี้เลยคือ chair คือผมทำสองตัวนะ เพราะว่าบางทีมันเหมือนกันเสียเวลานะ อ่ะก็เลือก family แล้วก็ chair แล้วก็เลือกเป็น อ่ะสมมติ office chair ครับ โอเค assign อ่ะโอเค ต่อไปสองตัวนี้ครับ เป็นรถยนต์ เป็นรถยนต์อะไรดีล่ะ มีไหมอ่ะเป็น mechanical equipment แล้วกัน เป็น อ่ะอะไรก็ได้ครับ อันนี้เลือกเลือกไว้ก่อนนะ อืม assign โอเค เมื่อเรา assign เสร็จแล้ว เราสามารถกดบวกเพิ่มได้นะครับ เนี่ย เพิ่มได้ อ่ะจากนั้นกลับมาที่ bomb ครับ แล้วกดคำสั่งนะครับ refresh เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะมีตัวไอ้พวกนี้ขึ้นมาให้เรา นะครับ แล้วก็ขยาย ย่อ อ่ะเรามาดูเฟอร์นิเจอร์ครับ ในตึกนี้ปุ๊บ อ่า เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ mechanical นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้นะซึ่งกำลังพัฒนาอยู่นั้นด้วยวิธีนี้ครับ เราสามารถจะอยู่ในห้องประชุมครับ สามารถจะ breakdown category ต่างๆได้นะครับเลือกไหมครับ แล้วก็ดู Data ได้ นี่นะกดตัวนี้ ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันโค้ดให้ด้วยนะ และนี่ครับก็คือหลักการของเราครับ ก็จริงๆผมตั้งใจจะทำตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันเพิ่มไปก็คือถอดปริมาณด้วย แล้วก็ดู Data ด้วยนะครับดังนั้นเองเนี่ยตัวนี้ครับ Revit แล้วก็ SketchUp Viewer นะ ฝากไว้ทุกคนด้วยนะครับ ลองไปเล่นดูนะ เปลี่ยนการ present งานของเรานะ จากธรรมดาให้กลายเป็นระดับโปรนะครับ สวัสดีครับ